จากกรณีนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือแม่ตั๊ก กับนายการพลเรืองอร่ามหรือป๋าเบียร์ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และข้อหาอื่นๆ รวมกัน 4 ข้อหา ซึ่งตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการยึดทรัพย์มาแล้วหลายรายการ แต่ยังมีทรัพย์สินอีกบางส่วน โดยเฉพาะรถหรูของแม่ตั๊ก ที่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค เข้าตรวจค้นเป้าหมาย 3 จุด ของแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร และป๋าเบียร์การพล สองผู้ต้องหาในคดีหลอกขายทองออนไลน์ โดยจุดแรกเป็นบ้านเลขที่ 50/8 ภายในซอยรามอินทรา 65 แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน ซึ่งเป็นบ้านพัก ส่วนอีก 2 จุดที่เหลือเป็นสำนักงานบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารเสริม จากการเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้ง 3 จุดดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สามารถอายัดรถหรูได้เพิ่มอีก 3 คัน ประกอบด้วยรถลัมโบกินีรุ่นฮูราแคนอีโว RWD หมายเลขทะเบียน 2 ขด 5111 กรุงเทพ จำนวน 1 คัน รถหรูยี่ห้อปอร์เช่ รุ่น 911 คาเรล่า เอสคูปสีขาว หมายเลขทะเบียน 9 กง 222 กรุงเทพ 1 คัน และรถตู้ VIP ยี่ห้อโฟล์คสวเกน หมายเลขทะเบียน 1 นจ 8946 กรุงเทพ จำนวน 1 คัน ส่วนรถสปอร์ตยี่ห้อฟอร์ดมัสแตง รุ่นอีโคบูสต์ฟาสต์แบ็กสีดำ ทะเบียน 9 กร 8118 กรุงเทพมหานคร รถหรูที่อยู่ระหว่างการตามหาอีก 1 คัน เบื้องต้นมีรายงานเข้ามาว่า ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ได้มีพลเมืองดีนำรถคันดังกล่าวมาส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยจอดทิ้งไว้ที่ลานมีแสงหน้าอาคารพิทักษ์สันติ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้อายัดไว้ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้ตอนนี้ เจ้าหน้าที่สามารถอายัดรถหรูที่อยู่ในการครอบครองของผู้ต้องหาทั้งสองรายจนเกือบครบถ้วนแล้ว